สวยมากเลยมันเป็นหางนางเงือกแก สวัสดีค่ะ Papapha นะ ค่ะวันนี้เราจะกลับมาตัดตัดตัดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะจะเป็นแบบเป็นหลอดหลอดแล้วก็เป็นกากเพชรด้านในค่ะแล้วเป็นสีใสๆเหมือนกาวน้ำใสเลยค่ะทุกคนราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันค่ะถ้าอยากรู้แล้ววันนี้เราจะเอาอะไรมาตัดไลค์ให้ Papapha ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์และตามไปดูกันเลย นี่นะคะวันนี้ที่เราจะมาตัดนะมันคืออะไรหรอ <laughs> พี่พาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวขออ่านก่อนนะเบาๆค่ะ เขาบอกว่าไว้ทาร่างกายเพื่อความสวยงามค่ะน้องๆก็คือทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ทาได้ทั้งตัวเลยนะคะมาเดี๋ยวจะมาเริ่มตัดกันเลยหนึ่งสองสามตัดออกไป มันมีกลิ่นไหมอ่ะมันจะเป็นเจลเจลหรือเปล่า นี่ตัดออกไปแล้วค่ะเป็นอย่างนี้เออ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 อุ้ยให้เดาว่าหลอดละกี่บาทนะคะ หลอดละกี่บาทไม่สำคัญเท่ากับอันเนี้ยแพงมากแต่ว่าอยากได้ก็เลยต้องซื้อมาปกติเป็นคนไม่แต่งหน้านะซื้อมาเพื่อเอาไว้คนสลามโดยตรงอย่าไปบอกใครนะจุจุ จุจุนี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะโอ้ยมันเป็นกากเพชรสีสวยมากเลยค่ะเหมือนกาวไม่มีผิดเลยทุกคนดูดิอ๋อแต่ว่ามันไม่ได้ยืดมันเป็นเหมือนเป็นเจลเจลแบบไหลๆอ่ะนี่ แต่ว่าสีสวยมากทุกคนชอบ สีสวยมากๆเลย ยังไงก็ต้องตัดฝั่งนี้อยู่ดีค่ะเพราะว่าเสียดายตัดเลย อ๋อหมุนไปนู่น นี่ค่ะมีเหลืออยู่นิดนึงเห็นไหมโอเค นี่นะตัดทั้งหมดวายได้สามชิ้นค่ะเดี๋ยวทิ้งเลย เราจะใช้ตัวนี้นะค่อยๆคนค่ะสวยมากเลยมันเป็นหางนางเงือกแก ดูดิ อ๋อมันมีความเป็นแบบ หนึบๆค่ะทุกคนนี่
นม
กาวลงไปค่ะนี่กาวใสนะ ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งใส่หมดเลยก็ได้ใส่หมดเลย คนให้กาวกับกากเพชรเข้ากันเข้ากันค่ะ ดูดิมันหนืดขึ้นมาเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำยาทำสลามลงไปนะคะ สักสองปื๊ดค่ะคนคนคนเห็นไหมยืด ยืดขึ้นมาเลยเห็นไหมคะยืด เห็นไหมอันนี้เป็นน้ำยา Papapha นะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ค่ะ ต้องใส่เยอะหน่อย มันเหมือนมันละลายหายไปเลยอะทุกคนดูดิ เฮ้ยมันจะเป็นไหมเนี่ย อ้าวเหมือนทำไข่เจียวเลยพี่หมา <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่บอแลกดูนะคะสักปลื้ดหนึ่งค่ะ ปลื้ดเบาๆ ใส่บอแลกก็จะแข็งขึ้นมาเห็นปะ จะเจ้มจนเบอร์นั้นเลย นี่เห็นไหม เดี๋ยวลองเอามือจับนะคะเออเย็นๆนะคะ หรือว่ามันจะเป็นเจลแบบเย็นๆไหนลอง ดึงยืดแต่ว่าพี่พาคิดว่ามันไม่ค่อยแข็งเลยค่ะมันค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มค่ะทุกคนดู เป็นอย่างนี้นี่เองเห็นไหมลองมาเทสให้แล้วนะคะสำหรับ กากเพชรโรยตัวค่ะ <laughs> กากเพชรโรยตัวกากเพชรทาตามใบหน้านะที่เขาไว้แต่งหน้าแต่งอะไรนะเขาใช้ตัวนี้เนาะแสดงว่ามันไม่เป็นอันตรายเนาะไม่ระคายเคืองต่อผิวใช่ไหมเขาถึงกล้าไปทาหน้ากันได้แต่ส่วนตัว Papapha ก็ไม่กล้า ส่วนตัว Papapha ก็ไม่กล้าทาหรอกนะพูดเลย ไม่ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาออกมาดูนะ ดูสิ ลองใช้อันนี้จิ้ม <laughs> สวยอ่ะอันนี้สวยมากเลยเป็นหางนางเงือกดู เนี่ยมันนุ่มนิ่มแต่ว่าถามว่าเป็นสลามไหมก็เป็นนะคะนี่ยืด ยืดมาก จุกจิกจุกจิกจุกจิกเห็นไหม ดูสินุ่มนิ่ม เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ Papapha กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ